หนูดีมาแล้วจ้า
สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้ป้าอาร์ตจะพาเด็กๆนะไปขายขวดพลาสติกแบบนี้นะน้องๆดูสิเนี่ย
ขอกินด้วยได้ไหม
อันนี้เป็นขวดน้ำกินของบ้านเราใช่ไหมเอ่ยวันนี้เลยไปขายขวดที่ร้านรับซื้อของเก่าเราก็เลยจะลองดูว่า
ไป
ถ้าเกิดว่าเราเอา ขวดทั้งหมดในบ้านเราที่มีเนี่ยไปขายที่ร้านซื้อของเก่าเราจะได้ตังค์กี่บาท นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าขวดบ้านเราเยอะขนาดไหนไปเลย
โอ้ เยอะไหม
ไปเก็บคนละถุงเลยนะเอากระสอบเอากระสอบไปเอากระสอบไป
ของแกบ ของแกบ
เขาให้ไปเก็บขวด นี่ยังกินลูกอมอยู่เลย เป็นไงน้องๆนี่เป็นขวดที่ป้าอาร์ตสะสมไว้
ป๊าป๊าเราเล่นหรือเปล่าเนี่ย
นี่คือทั้งหมดที่เราจะไปขายวันนี้นะครับ เก็บเลยเด็กๆเก็บเลย เยอะมาก
เอาพูดหมดแล้ว
ของเขามาเก็บขวด
ขวดที่ขายได้วันนี้ได้เงินเท่าไหร่นะป้าจะให้เด็กๆอ่ะ
หยอดกระปุก
หยอดกระปุกหรือไปซื้อขนมดี
ไม่ขนมซื้อแล้ว
อยากจะปลูก
หยอดกระปุกโอ้โห ทำหน้าใหม่สิ หยอดกระปุกใหม่สิพูดสิ
อยากกระปุกอยากกระปุกอยากกระปุก เอาเบียร์ไหม
ไม่รู้ใครแอบมากินไว้ดูสิ
ป๊าป๊า
นี่
โอ้ย
โอเค นี่อีกกระป๋องครับ นะพลาสติกก็เอาแยกใส่พลาสติกไว้
อันนี้ แล้วก็ปลาติก
อันนี้ต้องค่อยๆวางนะลูกวางลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวมันจะแตก
ได้ครับ โอเค
อันนี้ควรหนักแน่ แต่หนูยกได้
อันนี้ยังไม่เต็มเลย
โอ้ย ไปครับ
ลูกคุณไม่เห็นช่วยพี่เลย
คุณเขา ไม่แบ่งเงินค่าขนมนา
แดง
แบ่ง
อันนี้คืออันนี้อะไรอะคะพลาสติกเหรอหรือว่า
พลาสติกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่หนักเลย
โอเค
หนักไปแล้วขวดมันไม่ได้
เต็มเต็มเต็ม
กระสอบ
เรา
คุณช่วยคุณช่วย no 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 no
ว้า
โอเคอันนี้เอาไว้กับพลาสติก
ยัง
อุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะน้องนาย นี่น้องๆ เจออันนี้อะไรเอ่ย
หอย
snail หอย หอยทาก
ป๊าป๊าเห็น snail ด้วย
ไหน
snail
นี่เมื่อกี้ป๊าเห็นหัวมันออกมาด้วย
เอาพี่ใส่ลูก
ไหน
เมื่อกี้เห็นมันหนวดมันออกมาทางนี้ตรงนี้
เดี๋ยวมันมีกลางให้หนูดึง
อ๋อคุณข่าวได้แล้ว
หนูน่าจะ
ปะ น่าจะหมดแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวเราขนไปรวมกันหน้าบ้านเลยแล้วก็
ที่บ้าน
ดูว่ามันเยอะขนาดไหน
แม่เพื่อน
ถือลูก พี่ดีไป
เดี๋ยวดีเก่งไหม
เก่งค่ะไป
ป๊าป๊า
โอ้โหคุณเขาเก่งจังลูกโห มือหนึ่งถือกางเกงด้วย โอ้พี่ดีถือมือเดียวเลย ดูสิเยอะมากเลยอ่ะ โห ไป
เป็นไงเยอะไหม
เยอะค่ะ อ๋อป้ากับน้องนายหน่อยโอ้พี่ดี โอ้พี่ดีแข็งแกร่งมาก พอเราไปถึงร้านขายปิวหมดแล้ว
Fly shoe, flies in the buttermilk, shoo fly shoo, flies in the buttermilk, shoo fly shoo, skip to my loo, my darling.
โอ้โหเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปขนลงอีกนะทีนี้ ไปเดี๋ยวเราไปร้านขายของเก่ากันเลย
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
ถามราคาข้างในเลยครับ
เยอะมากเลย
อันนี้เดี๋ยวต้องไปถามราคาข้างในว่าเท่าไหร่
อ๋อ
อันนี้เขาจะชั่งน้ำหนักก่อน
โอเคโอเค
ป้าไม่เบียร์
กี่บาทอะเดาสิได้เท่าไหร่
เอาว่า
ได้เท่าไหร่
ดีว่าอะไร
100
ฮะ
100เหรอ
100เหรอ ป้าว่า35 บาท
มี60 60 60
ถ้าหนู ถ้าของหนูน่าจะหนูเอาใหม่ได้ไหม
ไอ้หก
เอาใหม่อ่ะ
90
90โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราจะเอาใบนี้นะคะเข้าไปข้างในกันว่าจะได้กี่บาท นี่41 บาท
ป๊าป๊าใช่ไหมใกล้สุด ป๊า35
มันมี50เอ้ยมันมี60พี่ดี90ไปหยอดกระปุกไปหยอดกระปุก
นี่เป็นไงน้องๆผิดคาดอ่ะ
เรา41 บาทนี้เราก็จะให้เด็กๆหยอดกระปุกเป็นไงคะพี่ดี นี่คือการทำงานนะคนที่เขามีอาชีพขายขวดนะลูกเขาต้องไปเก็บขวดแบบตามแบบว่าถังขยะเวลาคนที่เขาแบบว่าเอาใส่ทิ้งแล้วปาเนาะกินเสร็จแล้วไม่ได้เก็บ
เหนื่อย เหมือนยายคนนั้นน่ะ
ใช่ใช่เหมือนคุณยายที่ผ่านที่แต่ก่อนเราเอาให้อ่ะ นี่แหละแล้วเขาก็จะเอามาขายเห็นไหมเยอะขนาดนี้ได้เงิน41 บาทเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้จัก
ประหยัด
ประหยัดรู้จักใช้ตังค์ซื้อเฉพาะที่จำเป็น เข้าใจไหมคะ
เข้าใจก่ะ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะ
ครับถ้าเกิดว่าน้องๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูดีด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องน้องหนูดีด้วยนะ
บ๊ายบายดูครับดูครับ
ช่องน้องหนูดีด้วยนะคะ อย่าลืมไปเก็บขวดขายเหมือนน้องหนูดีนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย